สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีเวชแนะนำการดูแลผิวด้วยเวชสำอางหรือสกินแคร์สำหรับคนที่มีปัญหาขนคุดนะครับผมหรืออีกอันหนึ่งคือภาวะที่เป็น lichen amyloidosus นะหรือว่า lichen amyloidosis นะครับขนคุดหลายคนคงรู้อยู่แล้วนะครับเป็นตุ่มๆตามแขนตามขานะครับตามขุมขน lichen amyloidosus เนี่ยจะเป็นลักษณะคือจะเป็นผื่นปื้นหนานะครับแล้วจะเป็นจุดๆเรียงกันด้วย ปกติเนี่ยถ้าเป็นเยอะหมอแนะนำปรึกษาแพทย์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไม่เยอะนะครับโดยเฉพาะขนคุดเนี่ยหมอแนะนำผลิตภัณฑ์เวชสำอางสกินแคร์สำหรับดูแลเพราะว่าเนี่ยนะครับขนคุดโดยจะแบ่งเป็นสองส่วนคือหนึ่งทำความสะอาดนะครับสองคือตัวบำรุงผิวนะครับเดี๋ยวหมอจะมา แนะนำแต่ละตัวนะครับก่อนอื่นหมอไม่มี conflict of interest ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นแนวทางเพื่อดูแลผิวนะครับผม อย่างแรกเลยการดูแลผิวนะครับจริงๆแล้วเนี่ย cleanser เนี่ยหมอไม่ได้ไม่ได้แนะนำมากขอส่วนอันที่ อ่อนโยนนะครับผมไม่ได้แบบใส่ที่แบบพวกฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรเยอะอย่างเงี้ยนะครับอย่าอาบน้ำอุ่นเยอะนะครับ ช่วงถ้าผิวแห้งมากเนี่ยตอนเช้าอ่ะอาจจะไม่ต้องฟอกแขนขาเลยฟอกเฉพาะรักแร้ขาหนีบก็พอนะครับแต่ถ้าเกิด ผิวไม่ได้แห้งมากนะครับตัว cleansing ที่หมอแนะนำนะครับจะเป็นสองตัวสองตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นของ Eucerin Pro Acne Solution Cleansing Gel นะครับ ปกติจะทั้งสองตัวนี้จะใช้ล้างหน้าแต่ว่าถ้าเกิดคนให้ที่มีปัญหาขนคุดหรือว่า lichen amyloid เนี่ยอาจจะมาใช้ตัวนี้ได้นะครับแต่อย่าให้แห้งเกินไปนะครับจุดเด่นของเขาก็คือทั้งคู่เนี่ยจะมีคือ บี เอช เอ หรือว่า Salicylic Acid ทั้งคู่นะครับซึ่ง Salicylic ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะครับแล้วก็จะมีพวกตัว Moisturizer ต่างๆตัวเนี่ยก็จะมีพวก phytosphingosine อะไรต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็จะมี ceramide ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะ ช่วย ระดับหนึ่งนะสำหรับ cleansing จริงๆหมอจะไม่ได้เน้นมากนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดใช้แบบอ่อนโยนสบู่เด็กหรือว่าก็ครีมอาบน้ำอะไรทั่วไปก็ได้แต่ถ้าเกิดต้องการให้มีผลัดเซลล์ผิวบ้างนะครับก็ใช้สองตัวนี้ได้จะช่วยช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับผมอ่า ครับผมซอเสร็จของเรื่องของการทำความสะอาดนะครับ cleansing ไปแล้วแต่จริงจริงๆจุดที่หมอเน้นกว่านะครับผมคือเรื่องของการบำรุงผิวนะครับโดยเฉพาะ คนที่มีภาวะผิวแห้งมาก lichen amyloid หรือว่าเป็นขนคุดเนี่ยนะครับที่สำคัญคือ ย้ำอีกรอบอย่าอาบน้ำอุ่นเยอะนะครับผมรีบอาบน้ำนะครับห้ามขัดห้ามถูห้าม scrub นะครับยิ่ง scrub เองเนี่ยจะยิ่งเห่อได้ที่สำคัญคือภายในสามนาทีหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยหมอจะแนะนำให้รีบทามอยเจอไรเซอร์เลยมอยเจอไรเซอร์ ยิ่งถ้ามีฤทธิ์เขาเรียกว่า keratolytic คือผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆเนี่ยจะยิ่งช่วยได้นะครับผมตัวที่หมอแนะนำนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวที่บางทีอาจจะต้องซื้อที่ร้านขายยานะครับหรือว่าตามโรงพยาบาลก็จะมีคือนี้จะเป็นอ่าเป็นยูเรียครีม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยูเรียครีมเนี่ยอ่าเป็นเหมือน มีทั้งฤทธิ์ moisturizing คือเป็นตัว humectant คือดึงความชื้นจากผิวของเรานะครับผม ดังนั้นเนี่ยก่อนก่อนจะทาเนี่ยหมอจะเช็ดคือแบบพรมน้ำนิดนึงให้ผิวตัวแบบหมาดอย่าเพิ่งเช็ดตัวจนมันแห้งนะครับผมเอ่อแล้วก็ทาตัวนี้ จะช่วยมีนอกจากฤทธิ์ humectant และซึ่งเป็นฤทธิ์ moisturizing effect แล้วเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ของ keratolytic ด้วยจะมีการผลัดเซลล์ผิวได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าบางคนใช้แล้วจะรู้สึกยิบยิบนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมี stinging effect ได้อาจจะรู้สึกคันๆยิบยิบแสบๆอันนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้ผสมกับโลชั่นอื่นๆหรือว่าแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอามาทาก็จะลดอาการ stinging effect นี้ได้นะครับ อ่าตัวที่สองที่หมอแนะนำก็คือ ไอตัวนี้นะครับผมเป็นของ Eucerin Complete Repair นะครับทำไมหมอแนะนำตัวนี้เพราะว่าเขาจะมีส่วนประกอบคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยูเรียใช่ไหมครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ ยูเรียเนี่ยจะเป็นความเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้าง safe แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยช่วยบำรุงผิว humectant นะครับดึงความชุ่มชื้นบวกกับมี ceramide นะครับแล้วมีเรื่องของ ceramide เราก็รู้อยู่แล้วเนาะตัวเป็นตัวสำคัญในเอ่อ เอ็น เอฟ ของผิวนะครับแล้วก็ Alpha Querin เทคโนโลยีเกี่ยวกับความแห้งช่วยเรื่องความแห้งแล้วก็มีผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆด้วยนะครับผม ก็อันนี้ตัวนี้เนี่ยทาหลังอาบน้ำนะครับถ้าใครที่รู้สึกว่าผิวแบบเป็นผิวรู้สึกเหนอะหนะเนี่ยอาจจะทาเฉพาะตอนก่อนนอนก็ได้นะครับตอนเช้าบางทีเราออกไปไปเจอทำงานอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่ไหวก็ตัวตัวนี้ก็ได้นะครับผม แต่ตัวนี้จริงๆแล้วเนื้อค่อนข้างค่อนข้างไม่ได้ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะครับผมอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ มีเป็นหลายๆคนรู้จักอยู่ละเซลเซ CeraVe นะครับผมก็จะมีทั้ง ครีมแล้วก็โลชั่นนะครับก็จะมีตัว ceramide นะครับกับ moisturizing effect อื่นๆตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตัวนี้อาจจะดูดูดูดีดูดีกว่าเพราะว่ามียูเรียใช่ไหมครับจะเป็นผลัดเซลล์ผิวด้วยแต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มียูเรียแต่ที่ต่างประเทศเนี่ยจะมี CeraVe เอส เอ ซึ่งเป็นครีมแล้วมี salicylic acid นะครับผมอันนี้ก็เป็น option เนาะส่วนอีกตัวหนึ่งซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นที่มีทั้งยูเรีย salicylic แล้วก็ lactic acid นะครับแล้วก็บำรุงด้วยตัวนี้ก็เป็นลองลองลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ พัฒนาขึ้นมานะครับผมก็โดยสรุปนะครับผมการดูแลรักษาภาวะ ผิวแห้งหรือว่ามีขนคุดหรือว่าไลเคนอะไมลอยด์เนี่ยหนึ่งอย่าน้ำอุ่นเยอะสองรีบอาบน้ำเร็วๆนะครับตอนเช้าไม่ต้องใช้สบู่ก็ได้ไอ้ตัวนี้เนี่ยหมอไม่ได้เน้นมากแต่ถ้าใครที่อยากผลัดเซลล์ผิวบ้างอาจจะใช้อาทิตย์ละสองครั้งต่อสัปดาห์นะครับผมส่วนที่สำคัญคือบำรุงผิวตัวนี้นะครับผมอาจจะใช้เป็น Urea นะครับผมตั้งแต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมากไปนะครับอาจจะมีอาการระคายเคืองได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวนี้ Complete Repair นะครับหรือเป็นพวก CeraVe หรือว่าเป็น พวกครีมที่สำหรับดูแลขนคุดโดยตรงนะครับผมถ้าใครเป็นเยอะไม่หายนะครับผมอาจจะต้องแนะนำปรึกษาแพทย์นะครับผมหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยครับ